วัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างนั่นเองค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการตรวจความพร้อมกำลังพลนะคะ ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมอุปกรณ์ในการช่วยเหลือประชาชน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือได้อย่างทันเวลาในช่วงฤดูฝนเมื่อเกิดสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ณ ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจการปฏิบัติในการผ่อนคลายและใช้มาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งลงพื้นที่ไปยังร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ตลาด ศูนย์การค้า สถานที่จัดนิทรรศการนะคะ ผลการประเมินค่ะ ก็อยู่ในเกณฑ์ดี ผู้ประกอบการกิจการร้านค้า ผู้ให้บริการ ผู้รับบริการ ส่วนใหญ่ก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรค และมีการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ และการบันทึกลงทะเบียนข้อมูลผู้ใช้บริการในสถานประกอบการร้านค้าต่างๆ พร้อมทั้งได้ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ ที่ทางรัฐบาลกำหนดนั่นเองค่ะ ไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ